ขุดกระปู ยังสิว่าได้กินน้องเดือนว่ะ อ๋อบ่อยากคิดเลยใช่ว่าบ่มาน้ำนี่เนาะ
เลย อันนี้กำลังเลือดหายแม่ว่าโอ้มันเปียกมันเปื้อนนะว่าซั่นเปื้อนได้เฮาขุดบ่ลงแน่นอนถ้าว่าเฮาบ่มานะ
โอ้ย ว้า เรียบร้อย เป็นไม้อ่อนแน่เนาะ กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ โดยเนาะก็มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย ก็มาพบมาพ้อเนาะกับบ่าวต้าในมื้อนี้ก็อยู่ หน้าบ้านหน้าเฮือนของ เอื้อยเวียงเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ทางบ้านนากระทิงพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่า บ่าวต้าก็บ่ได้ขึ้นมาหลายมื้อเติบเลยได้เนาะพี่น้องทั้ง บ้านทั้งเฮือนเอื้อยเวียงเพิ่น ถือว่ามาบัดนี้กับป้าโทเนาะ ทางสร้างทางหยังเพิ่นก็จังได ลงมือก่อเลยพี่น้อง ถือว่า ไวเนาะพี่น้องเนาะ ไวขนาด มาพู้นแหละตั้งแต่มือใส่ ใดพี่น้องเอ้ยทางบ่อแสนเพิ่นซื้อใดเนาะมาใส่ ให้กับน้องเดือนไอเวียงเพิ่นมาตั้งแต่มื้อนั้นพี่น้องก็จนฮอดมื้อนี้เนาะจังใดทางบ่อต้าเองก็ กราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ ทางใกล้ทางไกลอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนํพี่น้องเอ้ยตอนนี้เนาะก็อยู่ในช่วงบรรยากาศตอน4 โมงแลงเนาะพี่น้องใกล้สิค่ำเลยได้นี่เนาะ ทางสร้างเพิ่นก็กำลังลงมือ ก่ออยู่พี่น้องเอ้ย ในเนาะงบในการปลูกบ้านสร้างเฮือนเอ้ยเวียงเพิ่นนี่มีพอเบิดระบบบาดนี่หรือว่ายังขาดยังเหลือแต่ใดแน่ เป็นบล็อกเนาะก็เห็นทางบ่อแสนเพิ่นสั่งมาเมื่อก่อนนั่น ก็ ถือว่าเฮือนไอเวียงเพิ่นนี่กว้างเนาะพี่น้องกว้างคักกันเลย เด้อ ก็เท่าที่ได้ยินบ่อแสนเพิ่นว่าก็มีแต่ สองคนเนาะพ่อกับแม่เพิ่น พี่น้องเอ้ยถือว่า หลักๆทุ่มใน เฮือนเอยเวียงเพิ่น สบายดีเด้อสร้างเด้อ
สบายดี
กินข้าวแล้วบ่
ยัง
ว่าแล้วนะคือเงียบๆแท้ใช่ว่ามื้อนี้ ได้มามื้อนี้คือน้อยคนแท้
พอแล้วสำนี
สง
มาหลายมันเกะกะ
หานะ ว่าสิแซวอยู่สงสัยให้ลูกน้องเก่งนะว่ะ
อ๋อเขาคาเวียกอยู
โอ่้ ก็นี่เฮ็ดนำกันจักคนนี่
เออมื้อนี้แหละผู้เดียวนี่แหละก่อน
ผู้เดียวเลยบ่นี่
เออ
โอ
แต่เฮ็ดกับหัวหน้าเพิ่น
้ โอ้ยไผนั่นน่ะผู้ชาวบ่ผู้ชาวบ่
หัวหน้า
โอ้หัวหน้าคุมงานพี่น้อง
หัวหน้าคุมงานเลย
โอ้ คุณภรรยา เนาะหรือว่าผู้ชาวบ่จัก ไวเนาะหากแล้วก็มื้อเช้านี่เลยบ่เนี่ย
แม่น
บ่ ก็มื้อเช้านี่ก็สิอ้อมเบิดแหละ เป็นบานวงกบวงกบมีมาครบแล้วเนาะ จึงได้น้ำนี่เจ้าว่าพ่อทำนี่บ่นี่ น้ำมาพื้นมานี่หรือว่ายังสิเอาเข้าอีกอยู่บ่
ยังสิได้มาอีกอยู่
ยังสิได้มาอีกรอบนึงอยู่บ่
แม่น
โอ้ สิได้มาอยู่เนาะเพราะว่าเอาให้มันกลืนซะก่อนเนาะ ให้มันกลืนให้มันแห้งอีกแล้วก็จังมาอีกรอบ
แม่น มาอีก มันมาตอนนี้มันเปื้อนหลายบ่ได้
คืออันนี้นะสิก่อขึ้นอีกจะก้อนจังเทนี่
ทำนั่นแหละ
โอ้ทำนี่แล้วก็
พอทำนี่แล้วก็สิเทคานเอ็นแล้วสิตั้งวงกบใส่บัดนี้
โอ้คือก่อขึ้นทำนี่แล้วก็ สิเทคานเอ็นใส่แล้วก็ตั้งวงกบขึ้นมานี่
แม่น
โอ้เนาะ โอ้ น้องเพิ่นก็ตื่นแล้วบัดนี้ ตัวน้องเดือนก็จังได๋ขุด สมบัติเพิ่นอยู่ บ่เพิ่นเอาหมูมาใช้มาบัดนี้
หมู่ข่อยมาฝากไว้เพิ่นเลี้ยง
หมูเจ้ามาผากว่าบ่แซนนี่ โอ้ มันยังสามตัวพุ่นนี่เนาะ
เอาตัวพูดแล้ว
ฮู้แท้นี่ ตุ้ยๆๆอ๋อ
ลูกหมูป่า
ลูกหมูป่า
แม่น
บ่บ้านไอเวียงเพิ่นอุดมสมบูรณ์เลยพี่น้องเนาะมีฮอดหมูป่า เนาะสบายดีเด้อ โดยเบิดสุขสู่คน โดยสบายดี
เปิ้นต่ออยู่พี่น้อง
บ่ ได้มาแต่โดนมาแล้วจับผ้าจับขวนใช่โลดเนาะ
ไว้ระวังนะเจ้า
ปลึกแท้นี่
ให้เจ้าแล้วผมมา
เนาะ
หมดมาทีนึงโว้ยให้แล้ว
เนาะ โอ้โธ่ จับผ้าจับหยังใช่บ่อมบ่อมเข้านี่ แต่มานขนาดใดพอตาเนาะมาเทื่อใดก็เห็นหน้าพัน
มีเบี้ยเฮ็ดได้บ่
เนาะ คือมาบัดนี้ก็ลงมือก่อแหละจังได้บ่แสนนี่แบบเฮ็ดแล้วบ่เลยบ่บัดนี้
แล้วก็ เบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะ
โอ้
ให้มันแล้วขั้นตอนนี้ก่อน
จังว่ากันอีกสิ
แม่นให้มันแล้ว
มีไปต่อหรือว่าจังใดเนาะจังว่ากัน
เบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะ
แต่ว่าให้มีอยู่ได้ล่ะเนาะเว้าแต่ไอ้เวียงเพิ่นตกใจเด้
<laughs> ถือว่าได้อยู่เรื่องกว่านี้พี่น้องเนาะเพราะว่าก็
โอ้ยเนาะมันก็
มันก็ คันว่าเฮาเฮ็ดในขั้นตอนนี้ก่อแล้วก็ โบกเทพื้นนี่ก็ มันก็มีแต่กับบานเท่านั้นบัดนี้นะซื้อบานที่หยังมาติดตั้งใช้แล้วก็
สมบูรณ์ สมบูรณ์แล้วเนาะ
ถือว่า โอเคบัดนี้นะ พี่น้อง
ถ้าว่าอยากให้มันงามก็ชื่อสีชื่อหยังก็จังว่าไปอีกถ้าว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเข้ามาเนาะ
แม่น ตัวนี้ยังบ่ทันนิ่นปานใดพี่น้องเนาะหลักๆก็คือเอาตัวเฮือนให้แล้วก่อน
ให้มันรอดก่อน
<laughs> เอาตัวเฮือนให้แล้วก่อนพี่น้องเนาะเพราะว่า หลักๆอีหลีก็ทางแม่เพิ่น ทางไมเคโพจีเพิ่นน่ะนะที่ว่าหนักๆอีทางเรือนของน้องเดือนนี่นะ
นั่นแหละ โดยเพราะว่าได้ยินแต่ช่องชื่อเพิ่นนี่ได้เห็นเจ้าออกคลิปแต่ละเทื่อเฮือนเพิ่นนี่
แม่ไมเคโพจี จังว่าป้าโตว่า ถือว่าสมควรเติบพี่น้องเอ้ยเนาะทางพ่อกับแม่เพิ่นซอยกันมาก็ถือว่า
แม่นแม่นแม่น เพราะว่า
เราตั้งแต่เริ่มยุคผู้ใดว่าตาเอ้ย
โดยนั่นแหละก็
ยุคขึ้นมาเป็นเสาแล้วก็มานี่ เป็น
ต่างๆนานานี่
แม่น
ถือว่าบนหลังนี่นะนี่
เบิด หลังพี่น้องเอ้ยเนาะ
บนหลัง
บ่แม่นแต่ เสา
บ่แม่นแต่เสา
กับที่ดินพี่น้องเอ้ยเนาะ
ที่ดิน ที่ดินนี่แม่นทางอ้ายเพิ่นได้ซื้อเนาะทางไอ้เตียงเนาะ
แม่นทางบ่เตียงทางเสากับทางบ่เตียงพี่น้องเอ้ยเนาะ
ที่ดินกับเสาทางไอ้เตียงพี่น้อง
แม่นก็ถือว่า
โอ้ก็เติบหนึ่งได้เนาะ
เติบหนึงอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ หลายอยู่เด้
ถ้าเจ้าผู้ที่รับเป็นสะพานบุญกับแม่เพิ่นนี่ เจ้าว่า บ่อยู่แล้วบ่หลักแสนนี่
ก็ฮอดแล้วพี่น้อง
เนาะ
มันก็เติบหนึงอยู่แล้วว่าตาย
จากบล็อกจากสังละกุมหลังคาค่าซุ่มค่าสร้างเนาะว่าแล้วก็ได้
แต่ว่าอันนี้ว่าทางบ่แสนยังบ่ อันนี้บ่ได้ยังสรุปบ่ได้พี่น้องเนาะเพราะว่าเราเป็นจ่ายเป็นตอนไปเด้
ยังสรุปบ่ได้ แม่น
จ่ายเป็นตอนเป็นตอนไปอะนะว่าตา
แต่ว่าถามสร้างเพิ่นว่าสบายเฮ็ดเองนะสมมุติว่าเฮ็ดเองเงินเอง500,000บ่อยู่ได้เฮือนจำนี่เพิ่นว่า
ฮอดแล้ว
บ่
โอ้พัก
โธ่ว่า
โอ้เนาะ
เนาะ เลิกดี
<laughs>
น้องเดือนเอ้ย
ผู้เสียเพิ่นก็ฮักตั้งเท่าใดอันเลย
เนาะ
ยังบ่ทันนั่นอยู่เนาะ
ยังว่าอยู่เก่งได้น้องนุ่งก็พันผ้าจนหัก น้องเดือนก็ขุดเสียบจนหัก
เดี๋ยว
ลึกแค่วะ
พันผ้าพันมีดตั้งแต่มาอยู่พี่เนาะโอ้ยฮักสิไปใช้
<laughs> มื้อนี้เนี่ยจังได๋ให้เอาออกบ่นี่
แม่
ออกให้ได้บ่นี่
โดยเอาให้ได้
อ๋อเอาจะสิให้น้องเดือนพันให้ขาดก่อนตอนนี้เดี๋ยวจะสิเป็นม้ามแปะพุง
ไว้ว่าไปพุ่งไหนเฮ็ดนั่นได
ฮะ ออกอยู่ดอกคำข่อยมาแล้วออกโลดนี่ฮะ
ได้มื้อนี้เด้ออันออกบ่ได้บ่ต้องเมื่อมื้อนี้ว่าตา
ว้า โอ้ มันสิรุดได้น้องเดือนน่ะ
เออควันเพิ่นสิรุดได้เฮ้ยเฮ็ดจังดีเด้
คือจากโลกอยู่สิดอกบ่แบบพันนิ่นลงไปเลย พันขวน
บ่มีแล้วตอกไว้อะ
พันขวนนี่บ่ค่อยบ่ดอกแล้วนะ
บ่
เบิ่ง
ตอกลงก่อน
เฮาก็เอาออกเทื่อละ
อ่ะน้อง นี่ตอก โอเค
เออ
ก็ถามว่าพันเป็นบ่พี่น้องเป็นอยู่แต่ว่าบ่ได้คอยพันมันก็เลยแบบบ่คล่องแคล่วสำหรับบ่ต้านะ
แม่น เลย
ขาดแล้วจ้าน้อง
ขาดแล้ว
มีแต่ตัวนั้นบ่ พูดเอาให้อันผู้บ้านเพิ่นนั่นลองแน่ตัวนั้น
เอาตัวนี้บ่
ตัวนั้นแล้ว
นี่บ่ นี่ขอจัดการเองเดี๋ยวนี้
โอ้ยเบิดให้แล้ว
เจ้าจะมาใกล้ไผเด้อ
ฮะ
เจ้าจะมาใกล้
ทีแล้วข่อยก็สิมาอยู่บนสูงพี่แล้วซั่น เจ้าพันแล้วบ่ไว้ใจได้อข่อย
มันต้องพัน นี่เนาะ
จักแล้วแล้วแต่วิธีการแล้วเนาะ
โอ้เข่าอยู่แล้วป่ะตา
เขาบ่
เข่าอยู่
เอ้าแนวบ่ได้แม่นควรมันไม่ห้างได้เนี่ย
เนาะ
เพิ่นไปยืมมาบ่เอ้ย
แม่น
ว่าอยู่จำควรไม่ห้างบ่ได้นั่นนี่ได้นี่
ผัวเมียกัน
นี่บ่
แม่น
อ๋อบ่
ว่า
บ้านเฮาคือบ่ได้ใช้เนาะมาตาดิเนาะ
ไปยืมของเพิ่นมา
บ่ค่อยมีแล้วมีจักสิติง ว่าก็สิเว้าในนี่ก็ได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้าหยอกกันได้
เขา
แม่นบ่
สัมภาษณ์ก็สัมภาษณ์ไม่ห้างแล้วบ่เข้าเพิ่นว่า บ่มีผู้
เออ
บ่มีคนผลเด้
พ้นเพิ่นน่ะ
อ๋อมีผู้ผลให้บ่
แม่น
แต่ว่าจะเว้าได้ไหมฮะ
ความหมาย นั่นบ่
แต่ว่ามันเป็นคำเว้าหยอกกันว่าซั่นแต่ว่า
แม่น
เออ
แท้จริงแล้วโอ้ยเพิ่นก็เก่งเพราะเพิ่นเนาะ
เนาะ
ขับรถเองก็เป็นอีกบางคนไถนาเองอีกบ่ได้ยากผัว
มื้อนี้เนาะ
โอ้ย แต่นั้นเป็น แม่
<laughs>
หัวก็สบายดากเลย
ว้าย ก็หมูเพิ่นก็คือฮู้แท้เอ้ยนี่ คือฮู้แท้นี่
เนาะ
โดย
พากันหากินเฉยเนาะ
แบบ
นั่นแหละยังบ่
บ่ได้อันอยากหนีอยากหยังไปใช้เนาะ
ค้างไว้กันเอื้อยบ่อยู่แล้วจะค้าง
โตนั่นได้อันน้อยๆซำนี้ฮะ
อันนี้หมดนี่หันล้านหก
ใส่
1.6 ล้าน
คือบ่ตีงว่าตา
ปอตัว
คือขาดแล้ว
ก็ถือว่าตัวละพันนะ
โดย
ตัวละพัน
ตัวนี้ยังตัวนี้นี่ไว้ซื้อนี่เนาะ
เอามันออกเดียว
ใจบ่อิ่มท้องแล้วได้
หรือว่า นี่หรือว่าขุดขี้ดินออกก่อนบาดนึงนี่
เมื่อยก็เอื้อยเฮ็ดเองนี่เด้อ
ฮะ
เอาให้น้องเดือนเชาะๆขี้ดินออกก่อน
บ่หรือว่าพันตรงนี้เลยบ่
โอ้ยเอาซะลองเบิ่งค่ะ
ชื่อได้สิ
ใครดอกบ่แซนกล้ามอยู่
กล้ามนี่ได้ ไปเห็นรถไขมันในนึงนะ
บ่กินลายแล้วลดออกแน่
<laughs> นี่อ๋อ
เรียบร้อยบ่บาด
คือสิออกด้วยนี่ว่าตา
ตัวนั้นหัดไว้ชื่อเนาะงามบักทุนนะดิ
ยังมีหมู่นี้อีกนี่
เอาได้ดอก ฉันยุยางอยู่นั่นก็ได้
ก่อน ออกไป
ออกรถแล้ว
เดี๋ยวเอาช่วยกินอยู่นี่
จักหน่อยควรเพื่อจะเข้าเนาะ
เออ
ไม่หนัว ห้องทีมตามตัวบ่แถว
ป้าเสียมก็ได้
ยกขึ้นมาจะแจน
เบิ่งคักเลย
ต้องมากมาตามขั้นตอนมันได้เนาะว่าตา
โอ้
มันก็จะ
เด้เด้เด้
ออกเด้อออกเด้อ
ไปยิ้มเพะไปยิ้มเพะ
จำเพิ่นบ่มาน้ำแน่นี่แฮงบ่ได้เว้าเลยความแข็งนี่ เฮ็ด อันนี้
นี่โอ้
ให้หัวมันต้น
เนาะ
ยังอีกอ่ะเงินนึงอีกเงินนึง เก่ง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 
ตัวเมื่อยเติบอยู่เลยว่าตา
เมื่อยบ่เมื่อยอยู่บ่ฉันยันว่าบ่เมื่อยสิดอก
เมื่อยอยู่ โอ้ นี่เด็ก
เอาบัดนี้เอาขี้ดินออกบนตอมนี่
อ๋อ
โอเคฮันถือว่า
เป็นรีบเป็นรีบเนาะ
ได้พูดแล้ว
ตัวนี้พัดแล้วบ่นี่น้องเดือน
ทันแล้ว
ผ่านแล้วตัวนี้เนาะ
พันแล้วบ่นี่เอาตัวนี้ออกก่อนนี่เอาตัวนี้เอาตัวนี้
ฮะ
ให้น้องพูด
เนาะ
เอา
อันน่ะพูดดินออกก่อน
ให้น้องเดือนขุดก่อน
พูดดินออกแต่ขั้นมา
หายใจหอบไปแม่นบ่
อ๋อโถ่ ชันมึงเนี่ย
เนาะ
<laughs>
บัดน้องเดือน พันคู่มือบ่เห็นว่าชัน คือว่าแล้วผู้เคยกับผู้บ่เคยแม่นบ่
เออโถ่
คือว่าอันแหละเนาะพี่น้องบ่
โอ้ย
ได้ค่อยจับ
เฮ้ย
จังชัยได้น้องเดือนอยากให้ได้อยากให้ได้
ฮะ ให้ บ่ได้พันบ่
เอ้ย อยากให้ไปพันเนาะเลยเฮ็ด หึนนะ
โอเค
คือนี่นะมันเป็นตอส้มเสี่ยวบ่หรือว่าจังไดนี่เอิ้นคือกันอยู่บ่นี่เนาะ
บ่ได้
ฮะ
ต่อระบาม
ตอระบาบ
ตระบามติ
ต่อระบามนะไหนของเจ้าน่ะสุดเดียว เอิ้นบ่ได้คือกันเลย
ตระบาม
อ๋อต้นระบามเนาะ ว่าคนบ่ฮู้เนาะ
เนาะ
ลูกชายบ่แม่นนั่นจังหัวเลยเนาะ
แม่
ฮะ
แม่น
แม่นบ่
ก็ซื้อ
โอ้ยแต่ว่า
แม่คุณ
ว่าแต่มันก็เป็นโฮมดีแต่ยังไงคือว่าบ่ตัดเอาเนาะ
โอ้ตะกี้ก็มาจะมาชนอันห่มพุ่นนี่เนาะ
มันแบบใกล้เกินนะต้องเอาออกสิ
โอ้ย
มึงอาตีนนะบ่
โอ้
โอ
ตีงแล้วน้อยหนึ่งตีงแล้วตีงแล้ว
้โต
แสดงว่าบ่มีห้าแก้วใหญ่ปานใด
เลย
เว้าบ่ได้
บ่ค่อยยึดปานใด เอ้าคืองุ
เนี่ยโอ้
อยู่คือ
นี่ยังหักหนึ่งหน่อย
โอ้ยบ่ยานเดี๋ยวบ่ต้าซ้ำให้นั่นนะ
เนี่ย
เดี๋ยวบ่ต้าซ้ำให้
นี่เฮายังบ่ได้ตัดตัวนี้เด้
ตัดแล้ว
ตัดแต่บ่นี่
ตัดแล้วตัด
ตัดแล้ว
ไส
แล้วแต่ยัง
แต่ดินลงไปถมมันนี่ชื่อ
ตัดให้สั้นนะตัด
อ๋อตัดอยู่พุ่นมันยังค้ำอยู่เลยวะเนาะ
ยังค้ำมาแล้วคันบ่ตัดอีก
เราต้องตัด
นี่มันยังมีกันเงามันอยู่แถวพื้นนี่
ยกกันเรียนจะไปเข้ามาเดี๋ยวนะ
คักเลย เฮือนในเวียงนี่ยันสิได้ขึ้นช่วงสงกรานต์เลยเฮือนในเวียงหรือว่าสิแลกกูหันจักแลชำชางเพิ่นอารมณ์ดีแน่จักมื้อใด
ใช่แล้ว
เพราะว่าหัวหน้าเพิ่นมาคุมเด้เพิ่นว่า
เอาน้ำคุ้มเลิกไปเว้น
ชำหัวหน้ามาคุมแล้วช่างก็ จังได้ตั้งใจเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานในเวียงว่า
แม่น
มีหัวหน้าคุมดีแล้วเนาะดีกว่าบ่มี
ก็ว่าอยู่เลย
บ่มีคนคุมบ่มีคนเว้าแล้วเหงาได้ เทิกหนึ่งแม่สองบ่นี่
โดย
แต่มันเป็นประเภทหนูซิง
แม่น
แต่หนูกับหนูซิงนะบ่เป็นหนูพุก
โดยหัวแหลมแหลม เด็ก
เงินขายลูกชิ้นนั่นบ่
แม่น
โอ้เก่งคือเพิ่นลงทุนนำตัวนี้
โดย โดย
พอแล้วก็มันใหญ่ก็ ทุนกำไรก็อยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย
โดย เจ้าบ่ซื้อไว้แบบยันฮอดเดือนฮอดเวลาเพิ่นเก็บแล้วเราบ่มีเงินหั้นนะเนาะใกล้ๆสิฮอดแล้วเราต้องขายออกนะ
เนาะ ตัวใด แนวมันสิเฮ็ดเฮาได้กำไรได้ทุนที่มีเงินก็เฮ็ดไปแล้วแหละเอ้ยเนาะบ่มีไผว่าดอกตัวนี้ฮะ
ใกล้เดือนเพิ่นสิมาเก็บไฟแล้วนะก็ไฟ
ได้ก็
เอาขาย
เพิ่นแฮ่งดีแหละเนาะเพิ่นช่วยบัด
โดย
แฮ่งพัฒนาไปแฮ่งมี แนวคิดอยากเฮ็ดอยากหาเพิ่นแฮ่งดีใจ เพิ่นช่วยหยังมากก็โตดโปดช่วยหยังมากก็โตดโปดดอกเพิ่นสิจม น้องเดือนแนมเบิ่งเลยมาขุดช่อยเว้าหลาย ให้เปลี่ยนบ่
บ่
ฮะสิท่าพันซะถ้าบ่ให้เปลี่ยนก็ เอ้ยเวียงนะเว้าลัดคือนี่ฮะน้องเดือนกำลังสิเว้าออกมาแล้วคือนี่ฮะ <laughs> ขุดจิรอก็ขุดต่อไม้ตัวใดเมื่อยน้องเดือน
ก็ต่อไม่ จิรอดยังหัวจิฮอดแล้วเนาะ ก็ต่อไม่เลยบ่ฮู้เลย
กลางคืนก็ขุดแม่นบ่นี่ฮะ
ต่อโอ้ยลายห้าเปิดแล้วผู้กองอยู่พุ่นหั่นน่ะ ลายห้าแต่ละเอื้อยออกหั่นน่ะ
คอ
ต่
ยเฮ็ดไปเนาะ
อหนึ่งโดยอยู่หุ่นเอื้อยเอาไปแล้วต่อหนึ่งออกกลางคืนคืนนี้
คือว่าอะไรก็บ่บังคับเจ้าของเนาะมันคอยเฮ็ดไป
โดยก็เห็น
พอแล้วก็เป็นหืดเป็นยาเจ้าเดี๋ยวนี้ก็ยังโตอยู่เอ้ยคือบ่ค่อยเห็นลงไปสวรรค์แต่เก่าคือลงไปสวรรค์จี้นะ
ต่อ ไปแล้วนี่นะ
ไปกันบ่
โดย
โอ้เพราะว่า
อันแรก
ช่วงผลขึ้นมาน่ะไปสวรรค์เด้อว่านะ
โดย แม่นเอาเดือนหนึ่งนี่น้องเงินบ่มีแล้วก็เอาน้อยเอารายเดือนนั้นเงินงบเฮาบ่พอ อันนี้เอาแล้วนี่เด้ติดถุงไว้อยู่
คือ ขนาดนะเนาะโรคของเอื้อยเพิ่นเป็นนี่ก็
โดย
ต้องบำรุงตลอด
แม่นกินตลอด้คือเช้า
โอ เนาะเช้าไปไว
โดยติดถุงไว้อยู่
ต่อแต่ละเทื่อก็ต้องลงไปสวรรค์พุ่นเนาะ
โดย นั่นแหละถ้ามีงานบุญนี่อะไรขาดบ่ได้ แบบว่าเขาเพียกว่ามีงานน่ะนะแต่บ่ไปเฮา
ใกล้แล้วบ่ใช่คือได้ยินว่าใกล้แหละ งานบุญก็บอกไงจะเว้านะ
แม่นไกลแล้ว หมดเดือนนี้
ว่าแล้วก็ อยู่ในช่วง
เอาพักก่อน
เดือน3ไม่3ค่ำ
โดยบ่แม่นสามสองค่ำ
ฮะ 2ค่ำ
โดย
อ๋อ
มื้อสามค่ำแล้วแม่นมื้อเพิ่นตักบาตรบ่มากะย่านำมื้อนั้นนะ มีหลายแนวเนาะเอ้ยมี
แต่ว่ามันก็เจอกันอะไรกับบุญนะบาด
เกี่ยวกันกับมื้อเลิกเด้เบิ่นบ้านน้องนะมื้อสามแม่น
มือ 3เนาะ อ๋อ
อันนี้มื้อสองค่ำมื้อแห่กระบอกให้มื้อสองค่ำมื้อออกไม้สองค่ำมื้อค่ำหนึ่งน่ะมื้อเสเพิงเสเทียนมื้อสองแล้วมื้อโฮมแล้วก็แห่มื้อนั้นเลย
สาธุเนาะถ้าบุญฮอดยอดถึงก็ได้ขึ้นมาพี่น้องเอ้ย
โดยเป็นจั่งใดก็ยังให้มาแหละ
เพราะว่า แต่ว่านี่ก็
โดย
ขึ้นมา
โดยอยากให้มาเพราะว่า
โดยเพราะว่าถ้าสิเว้าว่าจังใดก็มาจังใดละมาแหละบ่ได้ขึ้นมาแหละแม่นแม่นแม่น
ยันขาเวียกเนาะ ให้ชวนมาเบิดเด้อแล้วก็
โดยโดย
แม่น้องอนุนแล้วก็ สาวเมแล้วก็
โดยโดย
สาวมีนาเนาะ
โดย
เพราะว่ามันมีการแสดงศิลปะหลาย
หลายเนาะ อ๋อ
มีแบบ อัน มีแต่แบบของแต่เก่าแต่ก่อนเบิดนั่นแหละ มีเพิ่นมานั่งขายกระบองแล้วก็เพิ่นเรียนขาย ใครอยากซื้อก็ซื้อเพิ่นเขียนป้ายไว้ได้
มีกระบองขายอีกเนาะ
มีแล้วก็มีเครื่องโบราณแบบมีกระบุงกระยังอิหยังขาย
อ๋อ
อิหยังอันเพิ่นคัดแอวหั่นน่ะเอื้อบ่ฮู้ชื่อเนาะ
ของบ่
บ่แม่นนะเฮาใส่ฝานะอิหยังนะ
กระยัง
บ่แม่นเอาผ้ามาใส่หั่นเด้
หาย พับผ้า
แม่น
โอ้
เอื้อยบ่ฮู้เนาะ
พักพระ
โดย แล้วก็เพิ่นก็นั่งขายแล้วก็แต้มยี่ห้อแล้วก็เครื่องแบบ มีแต่สิ้นแล้วก็สิ้นเสื้อผ้าห่มเอียงมีแต่ของเพิ่นตำเองเบิด มีแต่ของโบราณเบิดทุกอย่าง
มีแต่ของโบราณเนาะอะไรก็ได้
ขาย แม่น
พอบ่น้องเดือนเท่านะ พอบ่
พอแล้วเมื่อยแล้วลูก
หรือว่าขุดลงอีกบ่
ตัดก็ตัดลูก
มาจะสิช่วยขุดจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ
เลย
โถ
แม่นแล้วมันอยากเบิดแล้วก็ซอยคุด
เอาสิมาเป๊ะพุงเอาอยู่เนาะ มา ขุดกระปู ยังสิว่าได้กินน้องเดือนว่ะ อ๋อบ่อยากคิดเลยใช่ว่าบ่มาน้ำเนาะ
เลย อันนี้กำลังเลือดหายแม่ว่าโอ้มันเปียกมันเปื้อนนะว่าซั่นเปื้อนได้เฮาขุดบ่ลงได้เนาะถ้าว่าเฮาบ่มาน้ำฮะ
มาน้ำไป ใครอยู่มันดินโพนแล้วเข้ามาก็มันไหลตาม
เอาเสียมออกแล้วจะมันสิเหียในอันกอง ขี้ดิน
ตัวนี้เป็นต้นขาวบ่นี่
อัน
หรือต้นทมบ่
ต้นไม้เอียงก็เอียงอย่าลืม คือว่าไม้ประโดงเอียงนะ
ไม่ประดง
โดย
กระดูกเขาควาย
โอ้ นี่ก็บ่ดีแล้วแล้วก็คูนดินถมมาเลยนี่
โดยบ่จิตบ่มาเนาะฉันก็เจอบ่จิตแล้วมา
พาสามีนาเมื่อเยี่ยมพี่น้องว่ะ
เอา เพิ่นก็เพิ่นแหล้ว
เยี่ยมพี่น้อง
เพิ่นจับควันนี่อ่อนดีได้เพิ่นเคยเด้อือ
ขนาดแล้วเพิ่น
ถนัดได้
ถ้าจักสติงบอกมันนี่
เลย
บ่ได้สู่บายว่าอะไรกะ
แม่นเฮาบ่เคยมันก็บ่อยากอันนั้นแน่เนาะบ่ มันบ่เลิก
กันก็พันผ้าเนาะ
โดย
เบิ่งง่ายอยู่แต่ว่าผู้เพิ่นบ่เคยนี่ก็ปัดโธ่ เลิกเติบได้แล้วว่านี่เนาะ
โดยได้แล้วเนาะสมมุติเนาะโอ้ยมันสิไปแล้ว
นี่
หักเอารถเลย
ฮะบัดนี้
<laughs> ก็บ่
หักเอารถไปยัง
ผู้
เอาควันให้
ขวานเนาะ สิบ่ ตำกล้องหักซะบ่นี่โอ้ยบ่ได้ต้องมางอีกก่อนจ้อโพด
มันจ่อโพดได้ให้น้องขุดอีก
เนาะพี่เนาะต้องถึงพี่เนาะ
ฟันเบื้องนี้ที่เจ้าก็ฟันเบื้องนี้
เบื้องนี้บ่
เบื้องใด
เคยบ่เนาะ
ฟันน้อยหนึงแล้วก็หักออกเลย
นี่บ่ ได้คือเก่า
บ่มันกว้างโพดคุมเจ้าขุดหันคำเจ้าเฮ็ดสิกับแคบกว่านี้คือสิง่าย
เนาะ เอาฉันน้องเดือน ทางเอา เพิ่นบอกทางอ้อมไปได้นี่
<laughs>
<laughs> เห็ดคุดจากหลอกลงให้กว่านี่จิรอเห็นเนาะ
เลย
ว้าย โจกกล้องไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยหลายที่ละ ฮะบาดนี้ คือสิออกอยู่ดอกบาดนี้ แต่บ่ออกก็คนพันควรบ่เป็น โอ้ย โอ้ย ว้า เรียบร้อย เป็นไม้อ่อนแน่เนาะ มีแต่เคลียร์ตรงนี้แหล้วออกบาดนี้เอาจกเลยเนาะขอเคลียร์ ฮะเดี๋ยว โตแม่โป้นี่ต่อได้คลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย คลิปมันยาวเลยเนาะยัน FC เพิ่นว่าป๊าดเถอะ คลิปยาวแท้ว่าซั่น เพราะว่าเพื่อสิออกนี่ก็ เฮิงเติบได้พี่น้องเนาะ ตกใหญ่นะ จังใดก็คือว่าแหละให้น้องเดือนเพิ่นเช้าเมื่อยก่อนพี่น้องเอ้ย เอาไปพบไปพ่อเนาะกับป้าตาในคลิปต่อไปพี่น้อง พุ่นละ คือสิออกอยู่คลิปต่อไปนี่ จังใดก็ขอบมุกขอบใจละลายเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องเอ้ย แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะเฮือนเอ้ยเวียงเพิ่นก็คือเว้าละ ไปเรื่อยๆเนาะทีละขั้นทีละตอนก็พ่อกับแม่เพิ่นก็ คอย ไป ทีละสเต็ป แล้วก็แล้วโบกแล้วฉาบนี่ก็เรื่องกะโลบ่ติดเพดานบ่สีบ่นี่ก็จัง ว่าไปอีกพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นสิช่วยเข้ามาหรือว่ามีผู้ใด อยากสมทบคือเว้าแหละอยากช่วยเพิ่น ก็คือเว้าแซนเคยเว้าแหละเนาะก็ยินดี เป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ย จังใดก็ขอบมุกขอบใจพ่อกับแม่เพิ่นเด้อเนาะที่ยื่นมือเข้ามาช่วยทางครอบครัวของน้องเดือนเอ้ยเวียงพี่น้องจนได้บ้านใหม่เฮือนงามเนาะท้ายคลิปนี้ก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย